เล่ากันว่าหากใครละเมิดข้อห้ามหรือทำพิธีไม่บริสุทธิ์ ผีปะกำจะปรากฏกายพร้อมเสียงกลองศึกสถานป่า ตำนานผีปะกำ ในค่ำคืนอันเงียบงันกลางป่า ผู้เฒ่ายังเล่าขานถึงผีปะกำ วิญญาณผู้พิทักษ์แห่งพิธีกรรมล่าช้างโบราณ ร่างสูงใหญ่ห่มผ้าลายศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาแดงวาวสะท้อนแสงไฟพิธี เล่ากันว่าหากใครละเมิดข้อห้ามหรือทำพิธีไม่บริสุทธิ์ ผีปะกำจะปรากฏกายพร้อมเสียงกลองศึกสถานป่า วิญญาณนั้นจะกักขังผู้ล่วงเกินไว้ในความมืดมิด แต่หากผู้ทำพิธีตั้งมั่นด้วยใจศรัทธา ผีปะกำจะมอบพลังแห่งการคุ้มครอง และนำโชคลาภความอุดมสมบูรณ์สู่ผู้คน
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps